สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดใช้ Viber ดูกันว่ามันเป็นยังไงทุกคนถาม Viber มันคืออะไรเหรอ มันเป็นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งในโลกใบนี้ที่มีลักษณะ เหมือน WhatsApp เหมือน Line อะไรประมาณอย่างนั้นนะพี่เอาไว้แชทเอาไว้โทรหาผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตไปโดยไม่ต้องเสียตุ้งเสียตังอะไร โอเคไหมอ่ะอันนี้แอปพลิเคชัน Viber ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นี่นะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันจะเหมาะกับใคร อันนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่ มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะไม่ชอบใช้อะไรที่มันมีคนเยอะๆ อันนี้คนไม่เยอะ <laughs> คนไม่เยอะ คนใช้น้อย ในประเทศไทยอะนะในประเทศไทยไลน์เขาใช้กันเยอะอะไรเงี้ยอาจจะติดต่อสื่อสารกับชาวบ้านชาวเมืองบางทีไปจับยัดกลุ่มยัดเกินเราอะไรเงี้ยรำคาญ เราไปอยู่อย่างนี้แบบโลกส่วนตัวสูงว่าใครจะติดต่อเราไม่ควรใช้ไลน์ควรจะใช้ไวเบอร์อะไรประมาณอย่างนั้นนะสำหรับคนโลกส่วนตัวสูงกันนะอ่ะอันนี้เวลาเราจะเปิดใช้ครั้งแรกทำไง อันนี้มันก็ต้องเข้าไปใน Play Store ก่อนพี่นะไปโหลดใน Play Store มาก่อน เข้าไปใน Play Store เสร็จแล้วเราก็ไป search หาสิครับท่าน เมื่อ search หาแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Viber ลงไปนะพิมพ์ Viber เสร็จปั๊บ เราก็จะเห็นนี่ มันก็จะขึ้นมาเราก็กดติดตั้งสิครับเจ้านายจะรออะไร กดติดตั้งปั๊บมันก็ดาวน์โหลดมันก็ดำเนินการเมื่อโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เราก็กดเปิดหรือไปกดที่ ไอคอนของแอปก็ได้แบบเดียวกันนั่นแหละเราเปิดจากตรงนี้เลยออกง่ายๆเปิดขึ้นมาปั๊บก็จะมีหน้าตาแบบนี้เขาก็จะบอกว่าตัวเขาเองยินดีต้อนรับสู่ไวเบอร์ส่งข้อความและโทรหากันได้ฟรีโอเคไหมเราก็กดเริ่มต้นกดเริ่มต้นปั๊บมันก็จะถามหาเบอร์โทรศัพท์พี่เลยโอเคไหมโทรศัพท์เขาก็จะเห็นเลยนะ อันนี้มันจะขึ้นเลยรหัสประเทศโอเคไหมเขาเห็นเราเลยเราอยู่ประเทศไทยแง่แก่แหละโครงข่ายมันบอก เพราะฉะนั้นมันขึ้นรหัสเรียบร้อยเบอร์โทรศัพท์เราก็กรอกไปโดยไม่ต้องกรอกศูนย์ข้างหน้าโอเคไหมกรอกยาวไปเลยพี่นะแล้วกดดำเนินการต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นก็แบบเดียวกันนั่นแหละมันก็จะยืนยันบอกว่าเอาแน่ใช่ไหมเบอร์นี้ ไม่มียืนยันซ้ำด้วย เขาทวนน่ะเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวพี่กดกรอกเบอร์ผิด SMS มันก็ส่งไปผิด มันก็ทำอะไรไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องทวนซ้ำว่าเบอร์นี้แน่นะพี่นะเราก็กดคำว่าใช่ไปใช่ปั๊บเขาก็จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อที่ติดต่อเลย ข้อดีของการเข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อคืออะไรก็คือใครใช้ไวเบอร์มันก็จะ add เป็นเพื่อนเรานะนะเราใช้ไวเบอร์เขาไปใช้ไวเบอร์มันก็จะเป็นเพื่อนกันโอเคไหมเมื่อเราบันทึกเบอร์โทรศัพท์ตรงกันเหมือนกับไลน์อะไรประมาณอย่างนั้นนะ แต่โอกาสจะมียากมากยากมากเลยเราก็กด แล้วแต่ชอบผมกดปฏิเสธไม่ต้องก็ได้เพราะผมไม่ได้ติดต่อใครมาอนุญาตเข้าถึงประวัติการโทรไหมไม่รู้ผมก็ปฏิเสธไป เสร็จแล้วอันนี้เขาอ่านเลยนะ SMS เนี่ย มันจะส่ง SMS มาหาเราแล้วมันจะตรวจสอบ SMS โดยอัตโนมัติในเครื่องของเราถ้าเราเอาเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของเราเมื่อมี SMS มาปั๊บมันก็จะเด้งรหัส OTP นี้ขึ้นมาทันทีแต่ถ้าพี่ไม่ได้เอาเบอร์โทรศัพท์ที่พี่ให้เอาไว้ ในเครื่องโทรศัพท์มันก็จะส่ง SMS ไปที่เบอร์นั้นพี่ก็ต้องไปเอา SMS จากเบอร์นั้นมามันจะมีรหัส OTP เขาจะบอก OTP ไว้พี่ก็เอารหัสมากรอกลงตรงนี้ไม่ใช่เอารหัสนี้กรอกนะพี่รหัสนี้มันเป็น OTP มันเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนมันเปลี่ยนตลอดเอานี้กรอกมันก็ไม่ผ่านหรอกพี่จะบอกให้ นะอันนี้เขาบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยไป เมื่อไปต่อปั๊บ มันขึ้น OTP ปั๊บมันก็มาหน้านี้เลยพี่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นมันมาเลยเขาก็จะมาถามให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มรูปภาพไหมเขาเห็นชื่อเราเลยนะเห็นชื่อในเมลอ่ะชื่อในเมล เขาเห็นชื่อในเมลเลยแล้วเห็นอีเมลเราด้วยนะ แอปพลิเคชันสมัยนี้มันก็มันรู้อ่ะมันฉลาดมันจริงมันไม่บื้อหรอกผมจะบอกให้ อนุญาตไหมที่จะให้อัปเดต อีเมล ข้อดีของการให้เขาให้อีเมลเขาก็คือกดอนุญาตไปเมื่อเรากดอนุญาตข้อดีของการให้อีเมลของเขาคืออะไรให้กับเขาคืออะไร เวลาเรากู้รหัสผ่านนะ พี่มันง่ายนะมันจะแบบยืนยันตัวตนเรา โดยการใช้ อีเมลก็ได้ไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ บางทีตัวโทรศัพท์เราอาจจะมีปัญหาอะไรประมาณอย่างนั้นนะ เพื่อความปลอดภัยก็ให้ไปก็แล้วกันไม่เป็นไรเอาไว้กู้เกอร์ได้มันเอาไว้ที่ติดต่ออยู่แล้วกดติ๊กถูกไปแล้วก็กดอนุญาตติ๊กถูกไปไปต่อพี่ เมื่อไปต่อปั๊บเขาก็จะถาม ไม่ให้วันเดือนปีเกิดเขาเพราะว่าตรงนี้เขาให้กรอกวันเดือนปีเกิด ผมไม่ได้อยากให้วันเดือนปีเกิดพี่อะนะเขาก็จะถามว่าพี่มีอายุเท่าไหร่ ถ้าพี่มีอายุ ต่ำกว่า16ไม่ให้ใช้ <laughs> สูงกว่า16ให้ใช้ พี่ก็กดให้มันถูกก็แล้วกันว่าจะถามพี่มีอายุเท่าไหร่อ่ะเราก็บอกเข้าไปสิว่า เรามีอายุมากกว่า16ปีโอเคไหม กดไปเลยกดติ๊กโจ๊ะตรงนี้ไปปั๊บมันก็จะไปต่อหน้านี้ก็เข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วเขาจะขออนุญาตโอ้อนุขอตลอด อ๋อเขาจะขออนุญาตจัดการเรื่องการโทรคุณจะอนุญาตไหม อนุญาตเกี่ยวกับการโทร จัดการการโทรก็มันก็ไวเบอร์ก็ต้องใช้โทรใช่ไหมพี่ไม่อนุญาตจะโทรได้ยังไง <laughs> มันก็ต้องอนุญาตใช่ไหมถ้าพี่จะต้องถ่ายรูปไหมบันทึกวิดีโอไหมเพราะว่ามันส่งไฟล์เวลาเราส่งไฟล์ในไวเบอร์มันก็ส่งไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอมันก็ต้องให้มันบันทึกกันนะเพราะ บางทีเราก็ต้องถ่ายภาพจากแอป ให้มันต้องอนุญาตให้มันใช้ถ่ายรูปนะพี่อนุญาตไปเถอะ อนุญาตเขาถึงตำแหน่งไหมอยากให้เขารู้ตำแหน่งไหม บางทีเนี่ย เราก็ต้องแชร์ location ผ่าน Viber คุณจะอนุญาตไหมล่ะถ้าไม่อนุญาตเดี๋ยวต้องอนุญาตที่หลังนะบอกก่อนนะถ้าคุณไม่อนุญาตตอนนี้คุณต้องไปอนุญาตที่หลังอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยพี่ตามใจ แล้วก็จะขออนุญาตเข้าถึงอุปกรณ์รูปภาพแล้วก็สื่ออุปกรณ์บางทีเราก็ต้องส่งรูปที่เราถ่ายแล้วใช่ไหมไฟล์วิดีโอที่ถ่ายแล้วคุณจะให้เข้าถึงแกลเลอรี่คุณไหมเอาง่ายๆถ้าคุณปิดไม่ให้เข้าถึงเวลาคุณจะส่งรูปทีมันก็ ต้องไปอนุญาตอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ต้องอนุญาตไปถ้าไม่อนุญาตก็ตามใจพี่ไปทำเอาแล้วกันผมว่าอนุญาตไปเลย อนุญาตให้บันทึกเสียงไหม บางทีเราก็ ต้องส่งเป็นไฟล์เสียงใช่ไหมต้องอนุญาตใช่ไหมแล้วแต่พี่ไม่ส่งก็ไม่ต้องอนุญาตตามใจพี่มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้อนุญาตจนหมดสิ้นแล้วเนี่ยนะเราก็จะต้องไปดูมันก็จะมีเราให้อีเมลเขานะเขาก็บอกเราส่งอีเมลไปให้คุณตรวจเพื่อตรวจสอบแล้วว่าคุณเป็นเจ้าของอีเมลจริงๆไหมคุณต้องไปยืนยันตัวตน โดยที่ไปที่อีเมลของคุณน่ะเข้าไปในอีเมลก็ไปดูอีเมลคุณก็จะเห็นอีเมลของ Viber เขา ถ้าเข้าไปดูในกล่องจดหมายแล้วไม่เจอให้ไปดูในจดหมายขยะโอเคไหม มันก็จะเห็นคุณก็ไปกู้ออกมาว่าไปกดดูเขาก็จะส่งเป็นเนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเลยคำว่า Viber อย่างนี้นะได้เป็นอีเมลของเขาเขาก็จะบอกว่า ขอบคุณกับการใช้เริ่มใช้ของเขานะแล้วก็กดยืนยันอีเมลตรงนี้นี่กดยืนยันอีเมลไปปั๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้มา หน้านี้เขาก็จะบอกว่าตรวจสอบอีเมลเรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละขอบคุณที่คุณยืนยันอีเมลของคุณเราก็กดไปที่ Viber แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายมันก็จะกลับมาที่ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราได้ตรวจสอบความถูกต้องของอีเมลแล้วกดเข้าไปดูกดเข้าไปดูเขาบอกตรวจสอบความถูกต้องของอีเมลคุณแล้วว่าอีเมลนี้เป็นของคุณแน่นอนเพราะคุณกดถ้าคุณไม่กดมันก็ไม่ใช่ไง <laughs> ไม่มีอะไรมากมายนะอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้น login เปิดใช้งาน Viber ครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ